นี้แล้วก็ได้มาเห็น คณะของสร3นะครับที่เดินทางนะครับมาจากจังหวัดชายแดนใต้นั้นได้มาทำเวิร์กช็อปกิจกรรมถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศ นะครับซึ่งทุกท่านนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นคณะทำงานที่เป็นความสำคัญยิ่งนะครับต่อกระบวนการการแก้ไขการจัดงานเป็นอย่างไร นะครับเพราะทุกครั้งที่สรุปให้ผมฟังในแต่ละเดือนทุกเดือนผมรับทราบข้อมูลของนายกด้วยนะครับที่ให้การต้อนรับ ในการที่ไปให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ก็ต้องขอขอบคุณการรับรู้สร้างความเข้าใจกับประชาชนทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันแสวง จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ ให้มาช่วยกันกำหนดทิศทางในการดำเนินการต่อไปในปีผมอยากให้ทุกท่านในที่นี้อยากได้สรุปว่าใน 150 ครั้งที่เรามีการประชุมคณะเล็กคณะใหญ่ก็ตาม เรามีข้อผิดพลาด ข้อแก้ไขที่เราเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคณะเล็กหรือคณะใหญ่ มีอะไรบ้างสิ่งนี้นะผมอยากจะ ทีมงานของศูนย์สันติวิธีหรือสร3นั้น นำมาแก้ไข ให้พัฒนาและดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะไปกำหนดแนวทางในการ ประชุมคณะสร3ในปีเป็นการขับเคลื่อนช้ากว่าจะเริ่มประชุมก็ผ่านไประยะเวลา2 เดือน 3 เดือนแล้วกว่าจะเริ่มมีการประชุมคณะสร3ครั้งแรกนะแต่ปีนี้ผมก็อยากจะฝากคณะทีมงานคณะสร3ว่านะครับนำไปแก้ไขปัญหา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยากจะได้ข้อมูลให้โอกาสในการประชุมในช่วงเวลาวันที่ 15-17 และเวิร์กช็อปในครั้งนี้นะครับ ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเวิร์กช็อปในการพูดคุยกันอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะออกมานอกพื้นที่ในครั้งนี้
จังหวัดกระบี่กันครบทีเดียวเลยนะคะ
ครับ
จะได้
เดี๋ยวผมก่อนเดียวกัน
ขึ้นไปจัดเวทีเปลี่ยนเวทีตรงหน้าของเราเป็น นะครับวันนี้ขออนุญาตเรียนว่า แขวงท้องนิดนึง
3 จังหวัด 4 อำเภอนะคะเกือบเสร็จสิ้นด้วยกันนะคะก็หลายๆท่านเนี่ยค่ะเข้ามาก็ด้วยความอยากรู้ว่า
นี่เป็นการแต่งงานหมู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเยอะมาก
เรื่องต่างๆที่เป็นอย่างไร
เยี่ยมแขกนะครับ เรารับ
ได้นะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะเราก็จะไปศึกษา นอกเหนือจากที่ ให้เกียรติกับพวกเราและในฐานะที่เราเนี่ยค่ะในฐานะของสร3ที่เราได้รับเกียรติจาก ตั้งแต่เช้าค่ะก็เห็นในส่วนของภาพของท่านแม่ทัพตั้งแต่เช้าตรู่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ซึ่งก็ถือว่าท่านก็พยายามที่จะ ส่วนพิธีกรเนี่ยค่ะหัวหน้าปรีชาเนี่ยอาจจะถ่ายรูปกับท่านบ่อยนะคะแต่ว่าในส่วนของตัวเองก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับท่านนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วก็ต้องบอกว่าใน
การแก้ปัญหาหรือว่าอะไรต่างๆทางทุกภาคก็ให้ความสำคัญนะครับ เวลาในแต่ละวันมีแต่งาน
เข้ามาในพื้นที่จังหวัดกระบี่แล้วได้เจอกับในส่วนของ
นะครับสำหรับผู้แทนของกลุ่มจังหวัด
เวทีก็บอก กล้าพูดเหรอที่มานั่งอยู่ตรงนี้เราไว้ใจกันไหม เรารู้ใจกันไหมว่าเป็นยังไง